Better, better, better.
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 3 ธันวาคม 2567 นะครับ
Baby Monster!
ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นเหรียญไหน หรือจะ ดูเหรียญไหนว่ามันจะขึ้นนะครับ ให้เรามาดูที่หน้าแรกของ Bitkub ก่อนเลยนะครับ ที่เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ ดูที่ Popular Quote นะครับ ตัวแรกก็จะเป็น ตัวเหล่านี้นะครับที่เป็นสีเขียวนะครับ กับอีกตัวหนึ่งที่เป็น เขาเรียกอะไรนะครับ Top Gainer นะครับ ตัวเหล่านี้นะครับเขาจะมี volume มีอะไรให้ เราน่าสนใจเราก็เข้าไปดู แล้วก็เอากราฟหมายว่าเราก็ตีกราฟ จากชื่อของเขาแล้วเราก็ลองเล่นดูนะครับ ถ้าในแต่ละวันของนักลงทุนถ้านักลงทุนอยากจะลองดูนะครับ ตัวเหล่านี้นะครับมันจะเป็นตัวสำคัญแล้วก็ราคาขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ ทีนี้นะครับวันนี้เราก็ลุงก็มาเปิดกระเป๋าของลุงให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้นั้น กระเป๋าของลุงก็ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ต้องไปรอขายปีหน้านะครับ เพราะว่าราคาเข้าใจว่าจะเป็นมากกว่านี้ แต่ว่าในระหว่างก่อนที่จะไปปีหน้า วันนี้ลุงก็จะมาเตือนนิดหน่อยนะครับว่า แนวโน้มโอกาสของมันอาจจะย่อลงมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันย่อยังไงนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณท่าน ที่ สนับสนุนแล้วก็ ทำการ โอนเงินมาให้ลุงนะครับ เพื่อซื้อตัว XRP นะครับ ตัว XRP ก็ ตอนนี้ราคามันก็ย่อลงมานะครับ แต่ว่า ลุงก็ไม่สนใจก็คือ มีทุนเท่าไหร่ลุงก็ซื้อตอนนั้นไปเลยนะครับ ลุงก็ซื้อเข้าไปที่ 1,000 บาทนะครับ เพราะว่าท่านให้กรุณาให้ทุนมานะครับ ลุงก็เลยซื้อที่ 1,000 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับดูนะครับ ซื้อที่ 1,000 บาทนะครับ เดี๋ยวนะครับ รู้สึกว่ามันจะ ดูมันติดขัดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อาจจะติดขัดนิดหน่อยนะครับ จริงๆมันต้องเรียกขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ขึ้นมานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ คือจริงๆมันต้องเรียกขึ้นมาได้นะครับ ต้องมี นี่นะครับ เรียกขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะ ลงทุนที่ 1,000 บาทใน ราคา ที่ 92.31 นะครับ ลุงก็ซื้อให้ทันทีเลยนะครับสำหรับเมื่อเช้าที่ท่านนักลงทุนกรุณาให้การสนับสนุนแล้วก็ ให้สั่งว่าให้ซื้อเอาไว้นะครับ ก็คือถือของเอาไว้นะครับ ลุงก็ทำการซื้อทันทีไม่คิดอะไรมากนะครับ แล้วก็ทิ้งเอาไว้เรื่อยๆนะครับจาก สำหรับตัว XRP เพราะว่ามันขึ้นมาอย่างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ ค่าของเขานะครับมูลค่าของเขาก็ เพิ่มจากลำดับ 5 ขึ้นมาลำดับ 4 ลำดับอะไรพวกนี้นะครับของการเรียง ของเหรียญคริปโตนะครับ ก็แต่ตอนนี้ก็คือมันถึงจุดสูงสุดของการทำกำไรช่วงนี้นะครับก็คือว่าเขาถึงจุดสูงสุดของเขานะครับ ถึงจุดสูงสุดมันก็ต้องย่อกันสัก มันก็ต้องย่อกันสักหน่อยนะครับ เมื่อมันถึงจุดสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ อย่าไปซีเรียสมันนะครับอย่าไปซีเรียส อย่าไปอะไรกับมันเพราะว่าเดี๋ยวมันพักแล้วมันก็จะอาจจะขึ้นต่อก็ได้นะครับ สำหรับตัว XRP นะครับ ตอนนี้ก็ เราก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ค่อยดูจังหวะของมันไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเดี๋ยวมันก็ค่อยๆขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับ XRP นะครับ เดี๋ยวเราเรียกตัวนี้ก่อนนะครับ ตัว XRP นะครับ เรียก XRP ขึ้นมานะครับ XRP นะครับ คือมันถึงจุดที่เขาเรียกอะไรนะครับตัว RSI นี้ชี้ลงนะครับเมื่อ RSI ชี้ลงราคาก็เลยย่อตัวมาทางด้านข้างนะครับอันนี้ก็เรื่องปกติธรรมดานะครับ ตัวนี้นะครับให้เราสังเกตนะครับว่าราคามันขึ้นมาได้อย่างไรนะครับก็คือการ เขาเรียก การ sideway มาด้านข้างนานๆนะครับแล้วการบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band มันก็จะแบ่งตัวทะลุขึ้นมานะครับมันก็จะเป็น step ที่ 1 มาย่อ step ที่ 2 มาย่อก่อนจะขึ้น step ที่ 3 ไปที่ 4 นะครับ ไปที่ 5 นะครับราคาก็ขึ้นแล้วก็ติดจะย่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ MACD ยังไม่เสียทรงยังคงชี้ขึ้นนะครับ ยังอยู่ฝั่งแดนบวกนะครับแต่ตัวที่ย่อก็คือตัว RSI นะครับตัวนางเอกนะครับก็มีการงอนกันก็ย่อลงมานะครับเพราะว่ามันอยู่ในโซน oversold หรือ overbought นะครับ เลย 70 ขึ้นมาเพราะนั้น ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับอยู่ในระหว่างที่เขาจะย่อตัวเฉยๆนะครับ ส่วนเราก็ยังไงก็ซื้อเก็บเอาไว้หมายความว่า ยังไงก็ซื้อเก็บเอาไว้นะครับแม้ว่าราคามันจะย่อตัวก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ท่านลงทุนกรุณาให้ทุนมานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะฉะนั้น จากตรงนี้ก็จะเห็นว่า ท่านนักลงทุนได้ทำทานมานะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับเราก็ ทำการซื้อเอาไว้นะครับตามด้วยความบริสุทธิ์ใจเช่นเดียวกัน ส่วนที่ตัวลูน่าก็ขึ้นมานะครับก็มันก็อาจจะเป็นจังหวะย่อต่อไปแต่ว่ายังไงเซเราก็ต้องอดทนต่อไปเพราะว่าเดือนธันวาคมนี้มันอาจจะย่อนะครับเดือนแนะนำก่อนว่าเดือนธันวามันจะย่อตัวลงมา ก่อนที่จะพุ่งขึ้นในเดือนมกรากุมภามีนานะครับ เพราะนั้นเดือนธันวานี้หลายท่านอย่าเพิ่งเผลอหมายว่าอย่าเพลินในการที่ราคาขึ้นทุกตัวนะครับหลายตัวราคาขึ้นอย่าเพิ่งเพลินกับมันนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยให้ดู RSI ไว้ก่อนนะครับ สำคัญเราต้องดู RSI ไว้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันการเสียหายแล้วก็ต้องตั้งคัตลอสเอาไว้นะครับ อันนี้ก็แนะนำท่านนักลงทุนเป็นเช่นนี้นะครับยังไงซะก็ ลองดูดีๆนะครับยังไงก็อย่าลืมตั้ง cut loss เอาไว้นะครับถ้ามันย่อลงมาแล้วก็ cut ออกนะครับก็จะได้กำไรกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านนักลงทุนไว้ด้วยนะครับลุงก็ด้วยความห่วงใยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูใน Trading View กันนะครับจะได้ดูหลายๆเหรียญกันนะครับเมื่อเข้ามาใน Trading View นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ราคาเริ่มชะลอตัว sideway ถึง sideway ไปด้านข้างแล้วเราจะต้องเข้าไปดูสัญญาณของเขานะครับ ตัวนี้ดูทั้ง BTC และที่เป็นไทยบาทแล้วก็เป็น USD นะครับเดี๋ยวดูไทยบาทกันก่อนนะครับ จังหวะของไทยบาทนี่เขาบอกว่าราคากำลังเลือกข้างนะครับเพราะว่าเขาบีบตัวเข้ามากันใช่ไหมครับเราก็มาดูสัญญาณของราคาของมันเรื่อยๆนะครับสัญญาณของมันตอนนี้ก็คือว่าเมื่อมันบีบตัวเข้ามาหากันนะครับ เมื่อมันบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นี่ มันจะเร่งให้ราคาเลือกข้างนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าราคาจะเลือกข้างขาลงนะครับเมื่อเลือกข้างขาลงราคาจะลงแรงนะครับ ราคาจะย่อลงแรงนะครับแต่ถ้าเราดูจากตอนนี้นะครับว่ามันเป็น wave Elliott Wave ที่เท่าไหร่นะครับมันก็คือเป็น Elliott Wave ที่ 1ขึ้นมาแล้วก็จะมาที่2นะครับ1แล้วก็มา2 2ก็คือมันจะต้องย่อ ต่ำกว่าสูงสุดตัวที่1นะครับจะลงมาที่2จะลงมาที่2ตรงนี้นะครับก่อนที่มันจะเด้งขึ้นที่3นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็น Elliott Wave นะครับเพราะฉะนั้น ถ้านักทุนก็ ทำเตรียมตัวเตรียมใจไว้หน่อยนะครับว่าราคามันอาจจะย่อลงมานะครับ ส่วนถ้าอยากจะรู้ว่ามันจะย่อลงมาเท่าไหร่นะครับสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ Fibonacci Retracement นะครับ เราก็จะดูว่ามันจะย่อลงมาที่เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ จะย่อมาตัวแรกก็คือราคา3ล้าน1นะครับ3ล้าน1นะครับที่ 0.7686 นะครับ จะมาที่3ล้าน1แล้วก็จะลงมาที่2ล้าน8นะครับ2ล้าน8นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็รู้แล้วว่ามันจะลงมาล่วงหน้านะครับ เพราะว่าอะไรครับ RSI ชี้ลงนะครับ RSI ชี้ลงนะครับ ก่อนที่มันจะไปชี้ขึ้นคือมันจะต้องลงมาตรงนี้ก่อนลงมาก่อนนะครับ RSI จะต้องลงมาก่อนนะครับ ลงมาด้านล่างก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไป นะเพราะฉะนั้น เดือนธันวาคมมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะย่อตัวลงมาก่อนนะครับลงมาก่อนในธันวาคมนะครับ แล้วก็จะ พอใกล้ๆมกราคมมันก็อาจจะดีดกลับขึ้นไปเป็นคลื่นลูกที่3นะครับ คือลูกที่ 3 ในมกราคมนะครับ เราก็รอไปตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็มาเล่าให้ท่านฟังก่อนนะว่าเราอาจจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจหน่อยนะ ราคาตอนนี้ไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นไปเลยนะครับ หมายความว่ามันไม่ใช่จังหวะขาขึ้นแล้วเราจะซื้อได้ทุกตัว แล้วเราก็จะทำเงินได้ตลอดนะครับ ก็ระมัดระวังช่วงจังหวะนี้ท่านอาจจะต้อง ค่อยจับตาดูทีละตัวทีละตัวนะครับ แต่ละตัวมันก็ จังหวะแบบนี้ก็คือว่า ตัว stable coin กับตัว alternative coin ตัวเล็กๆเนี่ย มันจะเลือกตัวขึ้นนะครับ มันจะไม่ขึ้นทุกตัวนะครับ มันอาจจะเลือกตัวขึ้นตัวหนึ่งอาจจะขึ้นตัวหนึ่งอาจจะลงนะครับ เพราะนั้นต้องจับตาดูแล้วก็ต้องดู RSI ให้ดีนะครับ ต้องจับตา RSI ถ้ายังคงชี้ลงแบบนี้ ราคายังจะต้องย่อตัวลงไปต่อนะครับ อันนี้คือ RSI นะครับแล้วแต่ถ้าจะให้ชัวร์จะต้องดู MACD ว่ามันชี้ลงตามหรือเปล่านะครับ ตอนเราต้องดู MACD ว่าถ้า MACD ชี้ลงตามนี่แสดงว่าแน่นอนจะต้อง เป็นสัญญาณของการลงอย่างแน่นอนนะครับ สัญญาณของ MACD นะครับ ถ้า MACD ยังคงเสียทรงก็คือชี้ลงนะครับ แล้วก็ MACD Oscilloscope นะครับ ตรงนี้นะครับ สีแดง สีแดงนี่ ยังคอยต่ำลงมาอยู่ในแดนลบนะครับ ต่ำกว่าศูนย์นะครับแล้วก็ยังเป็นสีแดง แสดงว่าราคามันยังคงจะต้อง sideway down ลงมานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับในการเลือกข้างของเขานะครับ แสดงว่าเขาเลือกเป็นขาลงแล้วนะครับ แล้วตัวนี้ มันอาจจะต้องลงมา แต่ว่า มันอาจจะลงมาที่ 1 ก็คือตรงต้องลงมาที่ตรง เส้นด้านล่างของ Bollinger Band นะครับ อาจจะต้องลงมาที่ Bollinger Band ด้านล่าง แล้วก็มาเด้งที่ตรงเส้น Bollinger Band ด้านล่างนะครับ ขึ้นไปแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ทำให้เห็นว่าช่องลุงเนี่ย คือรู้ล่วงหน้าก่อนนะครับ เราก็บอกล่วงหน้าก่อนได้เลยนะครับ เหตุการณ์จะเป็นเช่นนี้นะครับ ลุงก็ดูจาก การเคลื่อนที่ของราคาดูจากหลักดูจาก indicator นะครับ เพราะฉะนั้น ก็อยากให้ทุกคน มารู้ไปด้วยกันนะครับว่า indicator มันบอกแบบนี้แสดงว่าราคามันจะต้องลงมานะครับ เราก็ เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ก่อนนะครับ เราอาจจะขายข้างบนนะครับ แล้วก็ลงมารอซื้อด้านล่างนะครับ ที่บอกไปว่ามันจะต้องลงมาที่ 0.618 ที่ราคา2ล้าน8นะครับ อันนี้คือเป็นคริปโตนะครับ อันนี้คือคริปโตที่เป็นเงินบาทนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคริปโตเป็นเงินบาทยังเป็นขาลงแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเป็น เงิน USD จะเป็นยังไงนะครับ สัญญาณมันคล้ายๆกันนะครับ MACD ยังคงชี้ลงนะครับ MACD ยังคงชี้ลงเสียทรงไปเรียบร้อยนะครับ แล้ว MACD Oscilloscope เป็นสีแดงด้วยนะครับ เมื่อเป็นสีแดงไม่ใช่สีขาวก็แสดงว่าราคายังคงต้องลงต่อนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าราคาอาจจะย่อลงมา มันอาจจะลงมาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จุดที่1นะครับ ถ้ามันลงแล้วมันเด้งขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี แต่ว่าถ้ามันลงแล้วลงมาที่2นี่นะครับ ลงมาจุดที่2นะครับ จุดที่2ถ้ามันลงยังคงลงมาต่อนะครับ ก็มันอาจจะเสียทรงนะครับ ก็ถ้าดูจากจังหวะของ Elliott Wave ก็คือขึ้นไป แล้วมันต้องลงมาตรงนี้แล้วก็ต้องขึ้นไปตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น Elliott Wave นะครับ แล้วก็3นะครับ Elliott Wave นะครับ เพราะฉะนั้นในจังหวะนี้เราก็ทำได้สิ่งที่ทำได้ก็คือ รอดูว่าจะต้องเข้าที่มันย่อลงมาที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นเงินบาทไทยก็จะอาจที่2ล้าน8นะครับ ก็รอเข้าที่2ล้าน8นะครับ อันนี้เรารู้ล่วงหน้าแล้วใช่ไหมครับ เราก็วางกลยุทธ์ได้ล่วงหน้าแล้วนะครับ เราก็ไม่ซีเรียสใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านก็อย่าไปคิดมากกับมัน เพราะว่ายังไงซะราคามันย่อมเป็นไปตามจังหวะของ indicator นะครับ ก็คือ MACD กับ RSI นะครับ แต่ว่าแนวโน้มใหญ่ๆของมันนะครับ ภาพใหญ่โดยรวมของมันยังคงเป็นจังหวะที่จะไปที่ตามกรอบของ linear regression นะครับ กรอบ linear regression ก็คือตัวสีเขียวสีแดงตัวใหญ่ๆนี่นะครับว่ามันยังค่อยๆวิ่งขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ มันยังจะต้องขึ้นไปที่อันนี้ก็คือ 100,000 ดอลลาร์นะครับ คือภาพโดยรวมของมันนะครับ อันนี้ขึ้นไปที่เส้น 1 เส้น 2 แล้วก็เส้น 3 เส้น 4 เส้น 5 นะครับ Elliott Wave นะครับ 2 3 4 5 ขึ้นไป แล้วก็มันก็จะอาจจะลงมาที่ 80,000 ดอลลาร์ก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะขึ้นไปที่ 100,000 ดอลลาร์นะครับ มันจะต้องลงมาที่ 80,000 ดอลลาร์ก่อนนะครับ ก็อาจจะต้องลงมาตามจังหวะนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ดูจากเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมานะครับว่า อ๋อ ลักษณะของมันเป็นเช่นนี้ ราคามันมาตรงนี้นะครับ มันย่อมจะไปตามจังหวะนี้นะครับ เราก็ดูเพราะว่าอะไรครับทำไมมันถึงต้องมาแบบนี้ เพราะว่าดูภาพใหญ่โดยรวมของตัวดาวโจนส์ด้วยนะครับ ดาวโจนส์เนี่ยมันเป็นขาลงนะครับ ดาวโจนส์ติดลบเห็นไหมครับ ดาวโจนส์ติดลบแล้วเป็นขาลงนะครับ ดาวโจนส์มันก็จะต้องเป็นขาลงนะครับ เมื่อมันขึ้นถึงสูงสุดตรงนี้เสร็จ มันจะต้องค่อยๆ sideway down ลงมาตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเดือนธันวาคมเดือนจะต้องลงมาใช่ไหมครับ ก่อนที่เดือนมกรากลางเดือนมกราก็จะเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นเราก็รู้แนวโน้มของมันนะครับ เรารู้แนวโน้มของมันแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไปรอขายเดือนมกรานะครับ เดือนธันวานี้ก็คือ รอจังหวะให้มันลงต่ำนะครับ รอโมเมนตัมของมันให้ราคาลงต่ำมานะครับ เมื่อราคาลงต่ำถึงจุดที่มันลงมาต่ำที่สุดนะครับ เราก็ดูจาก Fibonacci Retracement นะครับ มันจะลงต่ำมาที่สุดเท่าไหร่นะครับ ก็ Retracement ก็คือสูงสุดนะครับ จุดสูงสุด แล้วก็ลงมาต่ำสุดของมันนะครับ อันนี้คือดาวโจนส์นะครับ Time Frame Day นะครับ มันก็จะลงมาต่ำประมาณสักที่ตรงนี้นะครับ ก็จะลงมาประมาณตรงนี้นะครับ 0.618 ก่อนที่มันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็อันนี้เราก็ดูล่วงหน้าเราก็เห็นล่วงหน้านะครับคือคริปโตกับดาวโจนส์มันจะล้อดาวโจนส์ไปนะครับ คือดาวโจนส์ถ้าขึ้นมันก็ขึ้นตาม ดาวโจนส์ลงก็ลงตามนะครับ เป็นโมเมนตัมเท่าที่เราอ้างอิงที่มันผ่านมานะครับ การขึ้นลงของมันนะครับ ก็เป็นไปตาม step ของ ราคาของมันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ คือ เราก็เปรียบเทียบแล้วรู้ล่วงหน้านะครับ ว่าราคาจะเป็นเช่นนี้ เพราะนั้น ท่านนักทุนก็วางแผนล่วงหน้าได้นะครับ ส่วนตัวราคาทองคำนะครับ มันกำลังจะเตรียมตัวขึ้นเป็นขาขึ้นนะครับ ราคาทองคำกำลังเตรียมตัวเป็นขาขึ้นนะครับ ถ้าเราดูจากกรอบ linear regression เนี่ย มันขึ้นลงขึ้นลงใช่ไหมครับ ขึ้นลงขึ้นลงย่อแล้วก็ขึ้นไปนะครับ ต่อไปมันจะไปที่ 2,900 ออนซ์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ เร็วๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็แนะนำว่าควรเข้าช้อนแถวนี้นะครับ ที่ 2,600 นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักทุนเองนะครับ เราก็รับแนะนำให้ท่านได้รับทราบเฉยๆนะครับ ส่วนจะทำอะไรก็อยู่ที่ท่านนักทุนจะทำการจัดการ ทีนี้เรามาดูตรง คือพอหลังจากที่ ตัวบิตคอยมันย่อลงมาใช่ไหมครับ ส่วนตัวเล็กๆของมันนะ มันจะเป็นอิสระ ชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับ ช่วงจังหวะระยะเวลาหนึ่งก่อนที่มันจะ ย่อลงตามนะครับ ในจังหวะนี้ตัว stable coin ตัวเล็กสุดอย่างตัว Luna ก็จะเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้น และมันเป็นขาขึ้น คือมันหลุดออกจากนอกกรอบ linear regression มันจะต้องเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ มันจะต้องค่อยๆเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression ก่อนที่ sideway ต่อขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็ดูจากตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าบอกว่าตรงนี้มันจะเป็นจุดสูงสุดนะครับ อาจจะไปสูงสุดที่ 0.005354 นะครับ ก่อนที่มันจะย่อลงมานะครับ ถือว่าตอนนี้ถ้าเกิดท่านจะขายก็ขายได้นะครับ ขายแล้วก็รอมันย่อลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนจะย่อลงมาที่เท่าไหร่เราก็ดูนะครับว่ามันอาจจะลงมาที่เท่าไหร่นะครับ ย่อลงมา ก็อาจจะย่อลงมาที่ 0.0042 นะครับ มันจะอาจจะลงมาที่ 0.042 แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทนได้เราก็ปล่อยให้มัน ปล่อยราคาไปต่อไปแล้วกันนะครับ ให้มันขึ้นไปนะครับ เราก็ไม่รีบใช่ไหมครับอันนี้ลุงก็เลย เอาไว้จะขายหลังปีใหม่นะครับ หลังปีใหม่ ลุงก็ ไว้รอขายแต่ตอนนี้ราคาพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังคงทำกำไรนะครับ คือมันจะเป็นช่วงของที่เป็นอิสระของตัว stable coin กับ alternative coin นี้ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ หลังจากที่ราคาคริปโตใหญ่ย่อลงมานะครับ ก่อนที่ทุกตัวจะย่อลงตามนะครับ คือตอนนี้ก็คือมันขึ้นค้างขึ้นไปนะครับ ราคาหลายตัวก็เลยพุ่งขึ้นไปก่อนนะครับ ในจังหวะนี้นะครับ แล้วก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ ท่าน นักลงทุนก็ลองค่อยๆดูแล้วก็ ค่อยๆมองตามจังหวะของมันนะครับ ลุงเน้นว่าควรจะต้องดู RSI กับ MACD นะครับในหลาย ๆ ตัวนะครับ ส่วนตัว ETH นี่นะครับราคาก็พุ่งขึ้นไป120,000 2,500 บาทนะครับ ราคาบวกไป 266 บาทนะครับ เขาก็ยังคงจังหวะ sideway เห็นไหมครับ พอขึ้นไปพ้นไปชนกรอบ ข้างบนแล้วก็ต้องย่อลงมานะครับ แต่ว่านะครับ เราดูแนวโน้มแล้วยังคงจะต้องขึ้นต่อนะครับ สลับตัวนี้นะครับสลับตัว ETH นะครับ ราคายังคงจะมีโอกาสขึ้นต่อ แล้วก็อาจจะไปที่160,000นะครับ160,000 170,000นะครับ160,000นะครับสลับกรอบ linear regression ที่มันชี้ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ราคาก็อาจจะย่อลงมานะครับ อาจจะย่อลงมาตามจังหวะของตัวคริปโต ก็คือจะลงมาที่ตรงกึ่งกลางของ Bollinger Band ก่อนนะครับ ที่มาที่ตรงนี้ก่อนที่จะเด้งขึ้นไปนะครับ จะต้องมาจุดที่1นะครับ ตัวนี้เป็นจุดที่2นะครับ ก็คือ ยังไงซะมันก็เด้งอยู่ 3-4 จุดแถวๆนี้นะครับ อันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังนะครับเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็อย่าพึ่งอะไรไปมากมายนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันก็บวก อย่างออนดูเขาบวกขึ้นไป 17 บาทนะครับ ถือว่าบวกแรงทีเดียวนะครับ ถ้าเราอยากจะเล่นเราก็มาลองมาไล่ดูนะครับ ว่าตัวไหนบวกแรงตัวไหนบวกไม่แรงนะครับ ก็ลองไล่ดูนะครับ ราคาก็เป็นไปตามจังหวะนะครับ ก็อย่างที่ ลุงเคยเรียนให้ท่านทราบว่า ต้องซื้อเหรียญเล็กๆเอาไว้นะครับ ในขณะที่มันต่ำนี่นะครับ เหรียญเล็กๆเหล่านี้นะครับ ที่ราคาเล็กๆน้อยๆที่0 จุดกว่าๆนี่นะครับ ถ้าเราซื้อที่0 จุดกว่าๆเอาไว้สัก1,000นะครับ แล้วก็มาดูในปีหน้าราคาจะขึ้นไปที่ 1 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาต่างๆนี้ก็เล็กๆน้อยๆแล้วมีแค่ไม่กี่ตัวนะครับนี่นะครับ ขนาดเล็กๆนะครับ ก็ใส่ไว้ LM 1,000 บาท IQ 1,000 บาท IOST 1,000 บาท RSR 1,000 บาท QI 1,000 บาท เซน1,000 บาท ก็ไปรอว่าปีหน้าราคามันจะพุ่งขึ้นไปที่ 1 บาท ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ 5-6,000 บาทแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าลุงก็ไม่ ที่ลุงใส่ R ใส่ XRP ก็เพราะว่าท่านนักลงทุน ทำทานมาแล้วก็ เจาะจงให้ใส่ XRP นะครับ แต่ถ้าเป็นลุงลุงจะมาใส่พวกนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณที่ท่านกรุณาให้ มีจิตอันเป็นกุศลนะครับ แล้วก็ทำตามความต้องการของท่าน แล้วก็ เข้าใจว่าตัว XRP เนี่ยลุงก็อาจจะทิ้งไว้สักปี 2 ปีนะครับ <laughs> ก็รอจังหวะเวลาให้มันเพิ่มขึ้นไปนะครับ แต่ถ้ามันขาดทุนก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ แต่ว่าถ้ามันพุ่งขึ้นไปก็ถือว่าเป็นกำไรอย่างยิ่งนะครับ ทีนี้ ทั้งหมดสรุปก็คือว่า ลุงเล่าให้ท่านฟังแล้วนะครับเราก็มันเป็นสัญญาณการย่อตัว ช่วงระยะเวลา ธันวาคมนี้นะครับ มันกำลังจะย่อตัวนะครับ ก็ให้ทุกคนนักลงทุนระมัดระวังถ้าเกิดท่าน เล่นตัว BTC นะครับ ส่วนตัวเล็กมันก็ยังคงขึ้นได้ลงได้ แล้วก็สำคัญของตัว Luna นะครับ ให้ดูตัว U Luna ที่เป็น USD ถ้ามันยังคงบวกขึ้นไปที่ 0.6 0.7 ต่อ ราคาของ Luna จะขึ้นต่อนะครับ คือสำคัญถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันจะขึ้นต่อนะครับ ก็ต้องดู Luna ที่เป็น USD ว่ามันบวกขึ้น หรือว่ามันลดลงนะครับ ถ้ามันยิ่งบวกขึ้นไป ตัว Luna ไทยบาทก็จะบวกขึ้นไปนะครับ เราจะดูจากตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าจังหวะมันชี้ขึ้นไปยังไงซะราคาจะต้องพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ มันจะมีวิธีการดูอีกหลายแบบนะครับ ตามจังหวะนะครับ นอกจากดู MACD กับ RSI แล้วนะครับ คือถ้าเกิดเรามีประสบการณ์แล้วนะครับ หรือเรารู้จักเหรียญแล้วนะครับ เราก็จะเข้าใจว่าทำไม ตัว USD ขึ้นไปแล้วตัวเงินบาทไทยถึงจะขึ้นตามนะครับ ก็เป็นแนวโน้มจังหวะนั้นแล้วราคามันก็ยังคง ชันขึ้นไปนะครับ เราก็ตีกรอบ relation มันยังคงชี้ขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นทางนักลงทุนก็ ถ้าเราทำความเข้าใจแล้วเราจะเข้าใจว่า ราคามันจะขึ้นไปอย่างไร เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นๆนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนั้นทำกำไรกันต่อไปนะครับ ก็ฝากให้ท่านได้พิจารณาดูนะครับ ยังไงก็ขอทุกคนโชคดี อย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ในเช้านี้ที่กรุณาทำทานมาให้ลุงนะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่ง แล้วก็ สำหรับท่านนักลงทุนที่ โดเนทเข้ามานะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ แล้วก็ ยังไงซะก็ ทำความเข้าใจในคลิปนะครับ ว่าลุงกำลังบอกอะไรนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ แต่ว่าลุงแนะนำว่าอย่าเชื่อลุงจงหาข้อสรุปด้วยตัวตนของท่านเองก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดูแนวโน้มว่าลุงว่าไว้ว่าอย่างไรนะครับ ด้วยความเป็นห่วงแล้วก็ ด้วยความหวังดีกับทุกคนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนั้นอย่าลืม 3 สิ่งนะครับ ลุงเน้นทุกก่อนที่จะจบก็คือการรักษาศีล การทำทาน การภาวนานะครับทำ3สิ่งนี้ทุกวันเพื่อยกระดับ ความ คิด ยกระดับจิตวิญญาณของทุกคน ให้เป็นคนดีนะครับ ถ้าเราเป็นคนดีแล้วเราก็ทำแต่สิ่งดีๆ มีบารมีสูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนั้นมากบารมีแล้วก็เป็นมหาเศรษฐีกันทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ สวัสดีครับ มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับ ว่าดูยังไง ตรงนี้เราก็จะดูตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติมพอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมา ถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้าง เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับ กับ BitKub นะครับ ลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับคำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source Line นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับนอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับ ก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียด ถ้าเราย่อคลิป ลงมาแค่นั้นเองฝากไว้ด้วยนะครับ
Better, better, better. Baby Monster!